แต่มันไม่ได้มีแค่รถเข็นตัวเดียวนะครับ
อ้าวรถ เหรอคะนี่ว่าอยู่นะคะมาขายรถเข็นแล้วเหรอคะเนี่ย
<laughs> ใช่ครับ
อันนั้นรถเข็นเป็นองค์ประกอบหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวนี้นะครับก็คือร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตครั
โอ้ วันนี้พี่ลาเต้จะเปิดร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยใช่ไหมคะเนี่ย
บ ใช่ครับ
โอ้โหร้านพี่ลาเต้ของเพียบเลยนะคะมินิมาร์ทพี่ลาเต้น่าซื้อจังเลยอ่ะ
ใช่ครับ ครับแถมตัวนี้ครับเรายังมีให้เลือกสองแบบเลยนะครับมีทั้งแบบสีแดงสีฉูดฉาดนะครับ
อ๋อมีสองสี
แล้วก็มีสีน้ำตาลสีพาสเทล
อ๋อเห็นไหมคะแม่แม่เห็นไหมคะมีสองสีมีสีพาสเทลกับสีแดงนะคะใครชอบสีไหนเลือกเลย
สวยๆเลยครับ ใช่ครับ ครับ
ราคาเป็นไงคะพี่ลาเต้
ตัวนี้นะครับ ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทครับวันนี้ลดให้เหลือเพียงแค่
เหรอคะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทครับ เข้ากับตัวเมื่อกี้เลยครับ
โอ้ ราคาตอนนี้คือไม่ต้องคิดเยอะเจ็ดร้อยเก้าสิบบาททั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
โอ้มีถูกสุดคือสามร้อยเก้าสิบบาทต้นไลท์
ใช่ครับ
โอ้ราคานี้จำง่ายๆเลยแต่ทำยังไงถึงจะได้ราคานี้คะทวนอีกทีสิคะ
ต้องแคปหน้าจอครับ แล้วก็กดแชร์ครับเอามา
อ๋อแชร์ก่อนแล้วแคปหน้าจอแล้วเอามาให้พี่แอดมินดู
ใช่ครับ ครับ
ไม่งั้นได้ซื้อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แน่
ใช่ครับ
<laughs> ถ้าอยากซื้อเจ็ดร้อยเก้าสิบต้องทำให้ครบเงื่อนไข
ใช่ครับ
แม่แม่ช่วยพี่ลาเต้แชร์หน่อยนะคะพี่ลาเต้ลงทุนสูงมากวันนี้นะคะชุดทุกชุดจัดมาอลังการนะคะ
ครับ ครับ
รายละเอียดเพียบเลยค่ะแม่เรียกว่าโอ้โหประกอบให้ดูแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ครับ ใช่เลยครับเดี๋ยว
สวยงามมาก
ครับ ตัวนี้ครับ
แล้วตัวนี้แถมรถเข็นให้ไหมคะหรือต้องซื้อรถเข็นอีก
แถมให้ด้วยครับ
โอ้แถมรถเข็นในคันหนึ่งเฉพาะรถเข็นก็สามร้อยเก้าสิบบาทแล้วที่ขายอยู่อ่ะ
ใช่ครับ ครั บ
ไอ้นี้อย่างคุ้มเลยนะคะเพราะปกติรถเข็นแยกนี่ขายสามร้อยเก้าสิบบาทนะ
ครับ
อันนี้ให้มาในชุดนี้เลย
ครับ
โอ้เจ็ดร้อยเก้าสิบได้รถเข็นไปด้วยมันโคตรคุ้มเลยแม่จ๋า
ใช่ครับ ส่วนตัวนี้นะครับ จะมีตัวที่สแกนคิว
เอา ไหนคะ
อาร์ code มาให้ด้วย
เอาป้ายเอาป้ายป้ายนี้ขึ้นไปตั้งนู้นนี่ไหมคะตรงเคาน์เตอร์ครัวนั่นนี่ไหมคะเพราะว่ารู้สึกเดี๋ยวลูกค้าเข้ามาไม่รู้ราคาไหน แม่จ๋าอยากได้รีบสั่งเลยนะแม่นะวันนี้นะของใหม่ๆนะแล้วก็ได้ซื้อก่อนใครนะคะน้องได้เล่นเลยนะคะเพราะว่าของดีนะคะได้เลือกก่อนได้เลือกทุกแบบเลยเดี๋ยวพอผ่านไปสักพักคนซื้อกันเยอะแล้วแบบหายแล้วใช่ไหมคะพี่ลาเต้
ใช่ครับ
อยากเลือกแบบเลือกไม่ทันแล้ว ถ้าเป็นนะคะอย่างนี้นะคะในใจคิดน่าจะซื้อหมดทุกอันเลยอ่ะ
ใช่ครับ ตัวนี้ครับ มีเครื่องสแกน
เออ
คิว อาร์ code ให้ด้วยครับอย่างเช่น
เอ้ามีเครื่องสแกนไหนลองทำให้ดูสิคะ
นี่ครับ อย่างเช่นเป็นตัวนี้นะครับ เราก็กดสแกนปึ๊บ
อุ้ย
นี่ครับ
สแกน คิว อาร์ code แล้วข้างหลังมันเป็นเครื่องแคชเชียร์ใช่ไหมคะน่ะ
ใช่ครับ
ไหนขอลองหันมาให้ดูหน่อยค่ะอ๋อแคชเชียร์นั่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับนี่ครับ
เอามาใกล้ๆหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ นี่ครับ ให้เรา
อันนี้เป็นแคชเชียร์
ใช่ครับ เรากดตรงนี้นะครับ หรือกดตรงนี้ก็ได้ครับ มันก็จะเด้งออกมานะครับ
อ๋อลิ้นชักเด้งได้ด้วย
ใช่ครับแล้วก็มีตังค์ให้ด้วยครับ
อ๋อมีตังค์ให้ด้วย
ใช่ครับ
แล้วตัวนั้นเป็นตาชั่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้มีตาชั่งให้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดเลยค่ะตาชั่งก็กดได้เหมือนของจริงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ส่วนตัวนี้ครับ ถ้าเรากดตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะหมุนนะครับ
อ๋อโอ้ สามารถกดปุ่มแล้วหมุนได้อีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้ยแคชเชียร์ก็เลิศแล้วค่ะแคชเชียร์ก็เลิศแล้วนะคะ
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดเลยค่ะโหอยากได้อีกแล้วอ่ะ แต่อันนี้มันไม่ใช่ชุดครัวนะมันเป็นชุดมินิมาร์ทนะ
ใช่ครับซื้อพร้อมกันก็ได้นะครับ
แสดงว่า เออใช่เนาะเราก็
มีวัตถุดิบมาให้พร้อมนะครับ มีทั้งผัก
ซื้อมินิมาร์ทอันนี้อารมณ์นี้อยากเล่นขายของ อารมณ์นี้อยากเล่นทำครัว
ใช่ครับ มีผักแบบนี้มาให้ด้วยครับ
อ่าไหนขอดูนะคะ ขอดูใกล้ๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอขยับเอา เอาโอ้ รายละเอียด อุ้ย option มันเวอร์วังมากเลย มีผลไม้มีอะไรมาให้หมดเลย
ใช่ครับ ครับ
มีมีฮอตไข่ไก่
ใช่ครับ
ไหนขอดูข้างหน้าค่ะ มีฮอตไข่ไก่ มีฮอตกล่องนมช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ใช่ครับ
น้ำผลไม้นะคะโอ้โห
ครับมีกล่องคัพเค้กด้วยครับ
มีกล่องคัพเค้กอุ้ยมันอะไรละเอียดเยอะอะ
นี่ครับ ใช่ครับ
สมจริงมากเลยอะ
ใช่ครับมีกล่อง
อยากเล่นขายของนะ สมัยนี้นะวิเด็กสมัยนี้แบบอิจฉานะสมัยสมัยนั่นน่ะสมัย เรานี่แบบอะไรคะใบไม้ค่ะกระตักดินนะคะ ขายของ <laughs> ขนมครกตักดินอยู่เลยค่ะ <laughs> โอเคนะคะ นอกจากชุดนี้แล้วนะคะ มารายการสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
สำหรับน้องๆที่รอโต๊ะ